สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสามตัวของแอดจีรนันท์ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งหลุดไปนะครับหวยออกหกหกสอง งวดใหม่นะครับสูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ห้าหกเจ็ดทุกท่านห้าหกเจ็ด ใครชอบใครตามแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับ เด่นบนเลขเด่นสามตัว อีกสูตรของอาจารย์ครับใบนี้จะเป็นสูตรเด่นบนร้อยสิบหน่วยเลขเด่นสี่ตัวสามารถเก็งล่างได้ด้วย งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งหลุดนะครับ หวยออกหกหกสองสามเจ็ด งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมนะครับก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้นะครับแนวทางของอาจารย์จีรนันท์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่นตัวเดียวของแอดหลวงปู่ชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวของแอดระเด่น สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองกับสามนะครับสองกับสาม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด แนวทางบนมาตัวมาลุ้นกันนะครับ ใครชอบใครตามแนวทางของแอดระเด่น ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดระเด่นนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างแบบสี่ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย หวยออกสามเจ็ด งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางบนมาตัวกับแนวทางเด่นล่างของอาจารย์ระเด่น ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวแอดโจ๊กเกอร์นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ อาจารย์คำนวณได้สองหกเก้า ก็มาสองตัวเลยนะครับเลขสองกับเลขหกหวยออกหกหกสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์ให้ไปแล้วหนึ่งตุลาหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ สามแปดเก้าทุกท่านสามแปดเก้า ตามนี้ครับแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดโจ๊กเกอร์ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนบนของแอดปัญญานะครับสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลขเด่นสองตัวก็คือห้ากับหก วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งตุลาหกเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสามตัวของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาคือใบนี้นะครับสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขหกไปบน ไปออกหกหกสองสามเจ็ดนะครับ สูตรที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือสี่ห้าหก งวดใหม่ใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองสามสี่นะครับงวดใหม่ ตามนี้ครับใครถามหาใครตามสูตรนี้อยู่ มารับไปครับเด่นบนล่างแบบสามตัว วันที่อยู่ด้านล่างนะครับหนึ่งทับสิบ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบ้านนี้มีรักนะครับใบนี้สูตร เด่นสอนอบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรหนึ่ง เข้าสองตัวนะครับมีสองกับหก สูตรสองมีเลขสองเข้าหลักหน่วย แล้วก็สูตรสี่เข้าสองตัวนะครับมีหกกับสอง สามงวดหลังสุด สูตรสอนอของอาจารย์ทั้งสามสูตรนี้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือสามใบด้านบนทุกท่านสามใบด้านบน สูตรหนึ่งของอาจารย์คำนวณได้สองสามห้าหกเจ็ดนะครับสองสามห้าหกเจ็ด สูตรสองของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามสี่เก้า หนึ่งสองสามสี่เก้า แล้วก็ สูตรสี่ของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่แปดเก้านะครับ หนึ่งสองสามสี่แปดเก้า แคปหน้าจอไปนะครับตามสูตรไหน สถิติสามงวดหลังสุดเข้าทุกสูตรเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสองตัวบนล่างขอไปสองตัวบนล่างตรงๆ ของแอดคุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยิงชมถามหาทุกท่านมารับไปนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดบ้านนี้มีรักอีกหนึ่งสูตร ถัดมาครับใครถามหาเด่นครบบน ของอาจารย์วันชัยมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับมีสองแล้วก็มีหก งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน หนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยหรือว่าครบสามตัวของอาจารย์งวดใหม่ คำนวณได้แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้าทุกท่าน งวดใหม่แถวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้า มาลุ้นกันจะมาครบสามตัวไหม แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์คูเมืองทุกท่านผมเอารวมมาให้สี่ใบด้วยกันนะครับ บนทางซ้ายเป็นแนวทางครบบน สูตรคำนวณได้แปดห้าสี่เก้าศูนย์ แปดห้าสี่เก้าศูนย์ แล้วก็บนฝั่งทางขวาเป็นแนวทางคู่โต๊ด ของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสามชุดนะครับ มีหกเจ็ดหกแปดแล้วก็หกเก้าวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมด ต่อมาก็ฝั่งทางซ้ายนะครับล่างซ้าย สูตรคำนวณปักสิบของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าสอง แล้วก็ล่างฝั่งทางขวา สูตรคำนวณปักหน่วยบนของอาจารย์ได้ศูนย์สี่หนึ่งทุกท่าน รวมมาให้ประมาณนี้นะครับแนวทางของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ หนึ่งตุลาคมหกเจ็ด อีกใบหนึ่งของอาจารย์คูเมืองก็จะเป็นข้อมูลปักสิบบนนะครับเลขเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าสอง แล้วก็จะมีเลขชุดมาให้ด้วยนะครับด้านล่าง สี่ชุดนะครับมีเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองศูนย์นะครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนอบนของ By Triple P ใครตามใครรอใครถามหา มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมามีเลขหกเข้าสิบนะครับ หวยออกหกหกสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่านสถิติที่เห็นอยู่นี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ เก้างวดหลังสุดบางงวดก็มาสองตัว ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด เก้า วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นสามตัวสูตรใหม่ของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สองก็มีเลขสองเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือศูนย์ หนึ่ง สองทุกท่าน วันที่ก็หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบล่างของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับขาดเลขสามไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับชอบก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบใจก็ผ่าน ถัดมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว ของแอดดังเม็ดทรายงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรล่างของอาจารย์ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะคำนวณได้เลขหนึ่งหลุดไปนะครับหวยออกสามเจ็ด งวดใหม่ได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง ตามนี้นะครับแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักสิบล่างรูปแบบนี้ทุกท่าน ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางเด่นหลักสิบของอาจารย์ไม่มีเลขสามนะครับมีเลขเจ็ดไปหลักหน่วย แล้วก็งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขเก้านะครับที่เข้าหลักสิบเข้าตรงตามตำแหน่งอยู่ครับหวยออกเก้าสี่ ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก่งได้หมดเลยทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด ตัวเลขที่อาจารย์ขีดเส้นใต้หรือเน้นมาให้เพิ่มเติมก็จะมีสี่ หก แปดนะครับสี่ หก แปด ผมได้มาอีกสองใบนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางสิบล่างซึ่งสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับมีเลขเจ็ดไปหน่วย งวดใหม่ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสูตรหนึ่งนะครับใบนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน แนวทางงวดก่อนมีเลขเจ็ดอยู่นะครับ งวดใหม่ได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดรัฐคนราศีเมษนะครับเป็นแนวทางเด่นสอนอล่าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับผมลงให้งวดแรก สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ก็มีเลขเจ็ดนะครับที่เข้า งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสอนอล่าง สูตรสี่ของอาจารย์ คำนวณได้ สามสี่แปดเก้าทุกท่านสามสี่แปดเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สอนอล่างสูตรสี่เลขเด่นสี่ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สอนอล่าง วี หก นะครับสูตรหก สูตรหลักสิบของอาจารย์ใบฝั่งทางซ้าย คำนวณได้ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด เก้า แล้วก็ สูตรหลักหน่วยของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้าทุกท่าน ชุดที่อาจารย์มัดรวมมาให้ก็คือชุดนี้นะครับเด่นสองตัวล่าง วี สามสิบหก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ